เมื่อพวกเราอยากเป็นยูทูปเบอร์
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไป ที่ไหนคะ
ที่ไหนครับ
ถามอยู่ค่ะ ไปที่ไหนคะ
ไปเที่ยวถึงภาคใต้ชิบะนะครับ
ไปเที่ยวถึงภาคใต้ชิบะนะคะ ใครฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวแปลให้อีกทีหนึ่ง
ผมไม่ต้อง
ค่ะ อะไรนะคะ
ไม่มีอะไรครับ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวที่ภาคใต้ของชิบะกันนะคะ เดี๋ยวตามกันไปดูเลยครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณณเดชน์
สวัสดีครับ
โอ้ยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพากันไปเที่ยวที่ไหนคะ
ในชิบะนะครับผมภาคใต้ชิบะครับ
ภาคใต้ชิบะนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะไปที่ไหนกันก่อนคะ
วัดปากน้ำ
วัดปากน้ำนะคะ เป็นวัดไทย
วัดไทย
เป็นวัดไทย เดี๋ยวเราจะไปเที่ยววัดไทยกันก่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้นั่งรถไฟค่ะ เดี๋ยวเราจะขับรถไป โดยมีนี่เลยโชเฟอร์ พี่ณเดชน์คนเดิม
ที่ไหนครับ
พี่ณเดชน์
ครับผม
พี่ณเดชน์ค่ะ อ๋อณเดชน์ค่ะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงวัดไทยแล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นโบสถ์ที่วัดนะคะ
いいよ。
ที่นี่เรียกว่าอะไรนะคะทากาซัง
大滝城。
โอทาคาคิโจ
大滝城。
โอทาคิโจ ถึงแล้ว โอทาคิโจ ไปกันเลยครับ
ไปถึงโอตากิโจแคสโซก็มีสามีวิธีนะครับ วิธีหนึ่งก็ขึ้นแท็กซี่ วิธีสองก็ เช่า จักรยาน ประมาณ300 เยนคันละ300 เยน หรือเดินไปถึงที่นั่นประมาณ20 นาทีครับ
อืม แล้วที่บอกว่า500เยนอะคืออะไรอะ
500เยนก็หมายถึงว่ามีอะไรก็มอเตอร์เป็นมีมอเตอร์300เยนก็ธรรมดา
อืม本当にอ๋อเข้าใจแล้ว แทน ตอนนี้นะคะ ก็ถึงที่ไหนไม่รู้จำชื่อไม่ได้ ที่นี่เรียกว่า โอยาไมเซนเซนดะ
大山千枚だ。
<laughs> อะไรนะคะ
大山千枚だ。
โอยามาเซน
ไม่
ไม
ดา
ดาจะบอกว่า
ไม่ดา
มันสวยมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนครับ
ไหนชิบะนะครับ